หลายๆท่านนะร้านซ่อมผ้าสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่ารุ่นนี้สามารถเอาไปเปิดร้านซ่อมผ้าได้ไหมเย็บพวกงานผ้ายืดผ้าบางผ้าหนาปลายขาเกงยีนเนี่ยได้ไหมนะครับมากกว่าคำโฆษณา นั่นก็คือการทำให้เห็นกับตาของท่านเองนะฉะนั้นนี่ผมจะมาลองเย็บให้ทุกท่านได้ เห็นกับตาเลยว่า มัน เย็บได้ไหมนะครับ นี่ไปเลยนะนี่นะครับ ส่วนใหญ่หลายๆท่าน จะกลัวนะครับแล้วก็จะแบบเนี่ยตรงตะเข็บนะครับช่วงที่มันหนาที่สุดเนี่ยตัวนี้มีปัญหาเยอะสุดใช่หรือไม่ ถ้าใช่ให้มาดูเจ้า SHUNFA A6-T2 ผมเย็บแบบสโลว์โดยไม่ต้องไปหมุนวงล้อ เข็มเบอร์14นะ แต่ไม่ได้แนะนำให้ใช้เข็มเบอร์4เย็บงานหนาขนาดนี้นะครับนะครับต้องเป็น16 18 20นะครับเข็มนะ ทำให้ดู นะครับ นี่แหละ มากกว่าคำโฆษณาต้องทำให้เห็นกับตาว่า มันเย็บได้นะครับนะฉะนั้น ท่านไหนที่เปิดร้านซ่อมผ้านะครับนะก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่า กางเกงยีน ขึ้นหนาๆแบบนี้ นะครับ มันจะเย็บได้ไหม เอาเสื้อกีฬาก็ได้เอาสักหนึ่งชิ้น ไปนะครับนะหลายๆท่านบอกโอ้เนี่ยมันกระโดดหรือเปล่า นะครับนี่ให้ดูเลยนะ นี่ให้ดูเลย ไปขากางเกงยีนด้วยนี่ให้ดูเลยนะ นี่ ด้านล่างนี่เห็นไหมด้านล่างจะเป็นด้ายสีส้มนะครับนี่อันนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่เป็นสีส้มนะเห็นไหม นะครับ นี่แหละทำให้เห็นกันไปเลยว่า SHUNFA A6-T2 กับราคาโปรโมชั่นกับคุณภาพกับเรื่องการใช้งานกับออปชั่น คุ้มสุดในตลาดณปัจจุบันนี้ผมบอกได้เลยร้าน Ladda Sewing Machine ขอบคุณครับ